น้ำผึ้งแท้ๆครับ ใครบอกน้ำผึ้งไม่แท้ตบหัวทิ่มครับ
โหดร้าย
โหดร้ายทารุณมากครับ ใครซื้อน้ำผึ้งเราบอกไม่แท้นี่ตบหัวทิ่มเลยครับ โหดซะด้วย ไม่แท้ได้เอาตัวไปฝาก กว่าจะได้แต่ละลังแต่ละลัง พวกบอกแพง ดูเนี่ยลำบากแค่ไหนเนี่ยต้องมุดมาตีผึ้ง
ตัวโป่งเลย เดี๋ยว ร่วงลงหน้าคอ
ติดหัวอีก ที่ก็แคบแคบ บ่อน้ำสวยๆครับ เขี่ยกันให้ดูเลยนี่ เดี๋ยวมีดราม่ากันอีกเยอะ โอ้ผึ้งไม่แท้แน่เลยเนี่ย นี่เอาตัวให้ดูแม่งเลย
บ่นใครอ่ะ
ไม่รู้บ่นใครใครพูดมากก็บ่น ใครบอกไม่แท้ก็ผึ้งมาต่อยปาก เอาตัวแก่ๆไปด้วยใครซื้อรังบอกไม่โอ้แท้ปะเนี่ยผึ้งเลี้ยงวะเนี่ยโดน
ไม่ซื้อไม่ค่อยพูดหรอกมีแต่พวกใจร้าย
พวกใส่ร้ายเยอะ
ขายของปลอมของตัวเองอะ
นี่ผึ้งมิ้มนะครับผึ้งมิ้ม อันนี้คือตัวผู้นี่เราบอกกันหมดเลย นี่ตัวเมียทั้งหมด นางพญาหายไปแล้ว เดี๋ยวหานางพญาก่อน นี่เจอพอดีเลย นางพญาตัวบิ๊กบิ๊ก หลบหลบหลบนางพญาหลบแล้ว
อายกล้อง
นางพญาอายกล้องครับนี่ครับ นี่ครับนางพญาครับ ไซบึ้ม